เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปจะเป็นคำถามท้ายกิจกรรมที่ สองจุดห้า ของตอนที่สองนะครับ โดยเราจะมาดูกันที่ข้อที่สี่นะครับ ว่าความเข้มข้นของสารละลายมีผลต่อความเข้มของสีสารละลายหรือไม่อย่างไร ข้อนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องหาความเข้มข้นของสารละลายมาก่อนนะครับ โดยความเข้มข้นของสารละลาย ในหน่วยปริมาตรต่อปริมาตรหรือ volume volume ต่อ volume นะครับผม จะได้เท่ากับปริมาตรของตัวถูกละลาย ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายครับ คูณกับหนึ่งร้อยนะครับผม ซึ่งในบีกเกอร์ที่หนึ่งเนี่ยก็มีเอทานอลหรือก็คือตัวถูกละลายอยู่ ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ส่วนด้วยปริมาตรสุดท้ายหรือก็คือปริมาตรของสารละลายเนี่ยคือหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรครับ คูณกับร้อย ร้อยตัดร้อยก็จะได้ว่ามีปริมาตรมีความเข้มข้นของสารละลายอยู่ร้อยละยี่สิบครับผม ร้อยละยี่สิบโดยปริมาตรครับ โดยปริมาตรก็คือคำย่อของโดยปริมาตรต่อปริมาตรนะครับ นี่คือบีกเกอร์หนึ่งครับผม และนี่คือบีกเกอร์สองครับ ซึ่งมีปริมาตรของตัวถูกละลายเลยก็คือเอทานอลเนี่ยอยู่สิบลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วนด้วยปริมาตรสุดท้ายก็คือหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรครับผม คูณกับร้อย ซึ่งร้อยก็ตัดร้อยเหมือนเดิมครับ ก็จะได้ร้อยละสิบโดยปริมาตรครับ ซึ่งก็จะได้ว่าความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยในบีกเกอร์ที่หนึ่งและก็บีกเกอร์ที่สองเนี่ยจะเป็นร้อยละยี่สิบแล้วก็ร้อยละสิบโดยปริมาตรตามลำดับ ซึ่งหากเราสังเกตความเข้มของสีเนี่ยเราจะเห็นว่าความเข้มของสีของบีกเกอร์ที่หนึ่งมากกว่าความเข้มของบีกเกอร์ที่สองครับดังนั้นเราก็จะได้ว่าความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยมีผลต่อความเข้มของสีของสารละลาย โดยถ้าเกิดว่ามีความเข้มข้นมากก็จะมีความเข้มของสีที่มากครับผม นี่คือคำตอบของข้อนี้นะครับ คำตอบของข้อที่สี่ก็คือความเข้มข้น ความเข้มข้นของสารละลาย มีผลต่อความเข้มของสีโดยถ้ามีความเข้มข้นมาก ความเข้มข้นของสีก็จะยิ่งมากครับ นี่ตัวมอม้านะครับ ความเข้มข้นของสี ก็จะมากครับ ซึ่งเราก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ ว่าความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยหาได้จากปริมาตรตัวถูกละลายส่วนด้วยปริมาตรของสารละลาย ซึ่งในบีเกอร์ที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราคำนวณออกมาก็จะได้ร้อยละยี่สิบโดยปริมาตร แล้วถ้าเราคำนวณบีเกอร์ที่สองออกมาก็จะได้ร้อยละสิบโดยปริมาตรครับผม ซึ่งจะได้ว่าความเข้มของสีของบีเกอร์ที่หนึ่งเนี่ยมากกว่าความเข้มของสีของบีเกอร์ที่สองจึงทำให้เราสรุปได้ว่าความเข้มข้นของสารละลายมีผลต่อความเข้มข้นของสี โดยความเข้มข้นมาก ความเข้มข้นของสีก็จะมากครับผม ก็ตามนั้นเลยครับ หากมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จดบันทึกความรู้ไว้ ทบทวนง่าย สบายตอนสอบ อู้